มื้อนี้ป้าก็เอาบักหุ่งมาให้ตำบักหลายเลยจ้า หน่วยกำลังพอตำเลย พอดีต้นอยู่เรือนเพิ่นโค่นมันล้มลง ป้าก็เลยแบ่งมาให้ตำนำ คันเก็บไว้มันก็สิกินบ่ทันเนาะจ้า นี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของคนอีสานอีกอย่างหนึ่งเนาะจ้า คือการมีน้ำใจ แบ่งกันอยู่แบ่งกันกิน มีหลายก็แบ่งหลาย มีน้อยก็แบ่งน้อย นั่งกินข้าวอยู่คนกายทางไปกายทางมา แม่นเราบ่รู้จักก็เอิ้นกันกินข้าว นี่ก็คือความน่ารักของคนอีสาน ความมีน้ำใจของคนอีสาน มื้อนี้แจงก็สิปิ้งตับไก่กับตำบักหุ่งเหิม แนวกินมื้อนี้ก็ธรรมดาธรรมดาอีกคือเก่าจ้า ตำบักหุ่งนี่กินได้ทุกมื้อ กินยามใดก็ยังแซ่บคือเก่า สมัยเป็นเด็กน้อยสิถือว่าตำบักหุ่งเป็นอาหารหลักก็ได้จ้า มื้อเช้าอีแม่ก็ตำบักหุ่งให้กิน ตอนเที่ยงอีแม่ก็ตำบักหุ่งให้กิน ยิ่งได้กินอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา กินกับจี่อีกะปูนี่โอ้ยแซ่บคัก ช่วงนี้บักกอกก็สุกหล่นหลายคักจ้า บักกอกนี่อีพ่อเก็บมาทุ่งนา ต้นนี้แซ่บคักจ้า ส้มส้มหวานหวาน ใส่ตำบักหุ่งนี่แซ่บคักเลย ตำบักหุ่งเหิมนี่ถ้าใส่บักกอกมันสิแซ่บคัก เข้ากันคักเลยจ้า ใส่ผงชูรสใส่น้ำปลาแดกลงไป น้ำปลาแดกนี่เราก็ต้มเอง ปรุงเอง เคยสังเกตบ่จ้า น้ำปลาแดกขวดที่เราซื้อ เป็นหยังแมงวันคือบ่มาตอมเลย แม่นเปิดฝาไว้แมงวันก็บ่มาขี้ใส่ ต่างกันกับปลาแดกบ้านเราคักเลยจ้า บ่รู้ว่าเพิ่นใส่อิหยังลงไปเนาะ ปรุงเสร็จแล้วก็เอาบักหุ่งลงไปตำยั่วยั่วยั่วให้เข้ากัน เบิ่งแหน่จ้าสีสันเป็นตาแซ่บบ่ กินน้ำปลาแดกที่เราต้มเองปรุงเองนี่สบายใจดีกว่าเนาะจ้า แนวกินมื้อนี้ก็กินง่ายง่ายเนาะจ้า กินเพื่ออยู่บ่แม่นอยู่เพื่อกิน กินให้มันแซ่บเพราะเราบ่รู้ว่ามื้อใดเราสิกินบ่ได้ ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่าจั่งซั้นเนาะจ้า บักหุ่งก็ตำเสร็จแล้ว คนท่ากินก็มานั่งท่าบอกว่าหิวข้าว ตำบักหุ่งก็เสร็จแล้ว มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกัน น้องภูมิใจนี่แจงก็หัดให้กินเผ็ด ผู้ใหญ่กินอันใดก็ให้กินอันนั้นนำ สิบ่ให้เขาเลือกกิน มีอันใดก็กินอันนั้น แจงสิมักพาเขาลงทุ่งนา หน้าเห็ดแจงก็พาเขาไปเก็บเห็ดนำ หน้าปลาขอนแจงก็พาเขาไปหาปลาขอนนำ ตำบักหุ่งนี่แจงก็ใส่พริกหกเจ็ดเม็ด ถามว่าเผ็ดบ่ก็เผ็ดอยู่จ้า ภูมิใจก็แซ่บคักจ้า มักคักตำบักหุ่งนี่ มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกัน เบิ่งแต่ท่านั่งน้องภูมิใจกินโลดจ้าว่ามันสิแซ่บส่ำใด แจงก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อจ้ากราบขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาเยี่ยมชมเด้อจ้า
แซ่บบ่
ตอบคอมเมนต์บ่ทั่วถึงแจงก็กราบขออภัย ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านเด้อจ้าที่คอยเข้ามาส่งกำลังใจให้แจน มื้อนี้แจนก็ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะ สวัสดีจ้า
มาครับไปกินข้าวนำกันครับ